เยเมนถล่ม3เมืองท่าอิสราเอลเละร้องซาอุดีเปิดชายแดนขอส่งอาสานับแสนช่วยกาซาวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะยังคงคุโชนเยเมนระบุว่า ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของเขาปาเลสไตน์2ค่ะส่งไปโจมตีศูนย์กลางเทคโนโลยีของอิสราเอลครั้งแรกที่เมืองเบียอัลชเบและจัดทัพโดรนถล่ม3เมืองท่าไล่บททัพเรืออิสราเอลรัวๆตลอดวันกองทัพเยเมนประกาศว่า ขีปนาวุธพิสัยไกลความเร็วเหนือเสียงปาเลสไตน์2ของเขา จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะใช้ในปฏิบัติการประสานงานครอบคลุมที่จะโจมตีอิสราเอลโดยตรงเขามักจะใช้ร่วมกับโดรนวันนี้ใช้3ครั้งพลจัตวายายาซารีโฆษกกองทัพเยเมนระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีเป้าหมายทำลายพื้นที่อ่อนไหวของอิสราเอลด้วยการโจมตีด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเขาบอกว่ามันบรรลุวัตถุประสงค์โจมตีโดรนอย่างแม่นยำแต่ไม่มีคำชี้แจงจากสื่ออิสราเอลนะคะว่ามีการสกัดได้อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะปกติแล้วจะต้องมีรายงานว่าสกัดได้มาแต่ปรากฏว่าไม่สำหรับการโจมตีศูนย์เทคโนโลยีนะวันนี้นอกจากการยิงขีปนาวุธแล้วซารียังยืนยันว่ากองทัพอากาศเยเมนโจมตีด้วยโดรนยักษ์ไป3ครั้งค่ะมีเป้าหมายที่จุดยุทธศาสตร์ของ อิสราเอลที่ฐานทัพเรือในอุมอัลรัชลาดอุมอัลรัชลาดก็คือเอลัตก็ปิดการทำการไปแล้วนะคะสำหรับท่าเรือแต่ก็ยังมีฐานทัพมีอุตสาหกรรมดำเนินการอยู่เงียบๆแต่วันนี้จัดอีกให้ยับเยินแบบสมบูรณ์ นอกจากนี้ก็ยังมีฐานทัพเรือที่อัสกาลานและโคเดรา ตั้งอยู่ทางใต้ของท่าเรือไฮฟา เมื่อวานนี้มีภาพรายงานการโจมตีของอิหร่านต่อไฮฟานะคะยับเยินทีเดียวทางฝั่งอิหร่านเอามาเผยแพร่วันนี้เอาอีกย้ำแผลเก่าเยเมนโจมตีซ้ำแต่คนละจุดนะคะด้านหน้าเจ๊งเละไปแล้วนี่คือด้านหลังด้านข้างเพราะท่าเรือไฮฟาใหญ่มากเมืองท่าไฮฟาเป็นที่ตั้งของจุดสำคัญทางเศรษฐกิจของอิสราเอลมากหลายชนิดวันนี้โดนย้ำอีกรอบยะฮยายังบอกว่า ส่งโดรนไปโจมตีทั้ง3ครั้งประสบความสำเร็จตามเป้าหมายเป็นการย้ำแผล ก่อนหน้านี้ในสงคราม 12 วัน อิหร่านจัดหนักมาแล้ว การโจมตีครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์อย่างต่อเนื่องของเยเมน เพื่อกดดันฝ่ายยึดครองอิสราเอลให้ยุติรุกรานฉนวนกาซา ยกเลิกการปิดล้อม แน่นอนต้องแผ่นเสียงตกล่องแบบนี้แหละทำเพราะสิ่งนี้เพราะอิสราเอลไม่หยุดก็โจมตีไม่หยุดเหมือนกันก่อให้เกิดหายนะทางมนุษยธรรม จากการกระทำของอิสราเอลต่อฉนวนกาซาจอดชาวปาเลสไตน์ทั้งหมด ทุกวันนี้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผิดสังเกต กองทัพเยเมนประกาศว่าปฏิบัติการของเราจะไม่หยุดจนกว่าการรุกรานฉนวนกาซาจะสิ้นสุดลง และการปิดล้อมจะถูกยกเลิก ซารีเตือนว่ากำลังพิจารณามาตรการเพิ่มเติม ยกระดับสถานการณ์เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นของเยเมนต่อปาเลสไตน์ เราจะไม่ถอยหนีจากจุดยืนอันแน่วแน่นี้ ในการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่ ไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นเช่นไร รู้สึกว่าไม่ใช่เขาพูดคนเดียวนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ประชาชนชาวเยเมนนับล้านก็ออกมาชุมนุมต้านสหรัฐอิสราเอลเหมือนทุกศุกร์แต่ครั้งนี้มากกว่าเดิมเพราะภาพความอดอยากของเด็กกาซามันน่าอเนจอนาถนะคะ แพร่สะพัดไปทั่วโลกโซเชียล นอกจากนี้สื่ออิสราเอลยังมีรายงานอีกว่าเสียงไซเรนเตือนภัยดังก้องทั่วเวสต์แบงก์ตอนใต้ และชุมชนใกล้เดดซี คือทะเลสาบเดดซีนั้นเมื่อก่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนับแต่เกิดเหตุสงครามล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยเงียบกริบนะคะ เยเมนยิงขีปนาวุธมาที่นี่ ไม่มีรายงานว่าถูกสกัดนะคะ ก่อนหน้านี้ในวันศุกร์ชาวเยเมนจัดชุมนุมประท้วงขนาดใหญ่อีกครั้ง คนร่วมนับล้านนะคะ ประณามการเพิกเฉยของชาวอาหรับต่อฉนวนกาซา ขณะเดียวกันก็ประณามอิสราเอล และยืนหยัดการสนับสนุนปาเลสไตน์ต่อไป เชงอิสราเอลหนักเลย ว่าทำการปิดล้อมสร้างความอดอยากแก่ชาวกาซา ผิดทั้งศีลธรรม ผิดทั้งกฎหมายทำไมประเทศอาหรับที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายจึงนิ่งงันไม่เร่งช่วย นี่ก็คือโจมตีและวิพากษ์วิจารณ์ประเทศอาหรับทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆปาเลสไตน์ด้วย แล้วก็ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่แสนจะร่ำรวยและมีอิทธิพลด้วย เรียกว่าสุดจะทนนะคะ นอกจากนี้ในระหว่างการชุมนุมนั้นผู้ชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้บุกเผชิญหน้ากับกองทัพอิสราเอลเลย แน่นอนอารมณ์ความรู้สึกของมวลชนเนี่ยพุ่งปรี๊ดอยู่แล้ว มันซ้ำไปซ้ำมาไม่นานคงระเบิดสักวันคณะกรรมการเดินขบวนในเยเมนออกมาประกาศว่าความเงียบและการไม่ดำเนินการของผู้นำอาหรับทั้งหลายทำให้อิสราเอลขานกล้าที่จะก่ออาชญากรรมซึ่งหน้าอย่างไม่ละอายต่อไป และก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ได้ใจไงคะ ใครก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่โวยวายประนาม มันไม่เจ็บหรอกประนาม มันต้องเหมือนที่เยเมนทำ เยเมนบอก ฉะนั้นคนเยเมนพร้อมลุยนะคะ แต่ยังมีอุปสรรค ผู้นำเยเมน อันซารุลลอฮ์ ซัยยิดอับดุลมาลิก อัลฮุซี เขาบอกว่ากำลังพิจารณาใช้มาตรการตอบโต้ที่เด็ดขาดมากกว่านี้ต่ออิสราเอล และแสดงความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าผู้นำซานาหมายถึงฝ่ายการเมืองฝ่ายการทหารของเยเมนย่อมให้การสนับสนุน เพื่อบรรลุการปกป้องและช่วยเหลือฉนวนกาซาอย่างจริงจัง เขาได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆที่ตั้งอยู่ระหว่างเยเมนและปาเลสไตน์ไม่ออกชื่อนะคะ ก็หมายถึงซาอุดีอาระเบียหรือประเทศกลุ่มอ่าวนั่นแหละ ให้เปิดเส้นทางคมนาคมขนส่งสำหรับประชาชนเยเมนที่จะบุกไปช่วยอาสาสมัครหลายแสนคนนะคะ พร้อมเดินทางไปช่วยเหลือปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซาไม่ได้บอกนะ ช่วยแบบไหนแต่แน่นอนอาหารน้ำและยามาด้วยแน่ และแน่นอนอีกเหมือนกัน ทหารก็จะไป แต่ความเป็นจริงก็คือชายแดนที่อยู่ติดกับเยเมน ไม่ว่าจะเป็นประเทศอาหรับไหนก็ไม่เปิดทางให้เดินทางไป เหล่านี้อาจจะเป็นด้วยหวังดีไม่อยากขยายแวดวงการสงครามให้มันใหญ่ขึ้น ตามความต้องการของฝั่งสหรัฐและอิสราเอลก็เป็นได้นะคะ มองอีกแง่หนึ่ง จนวันนี้ที่รายงานนี้เสียงเรียกร้องตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นมาก็เงียบหายไปกับสายลม แต่ดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวเพื่อไปช่วยเด็กๆกาซาที่กำลังถูกทรมานให้อดอาหารและน้ำจนเสียชีวิตนั้นกำลังก่อคลื่นโกรธแค้นไปทั่วแผ่นดินตะวันออกกลางค่ะ ข้างบ้านปาเลสไตน์ที่อียิปต์ประชาชนได้ชุมนุมและสวดมนต์บทเพลงที่มีทั้งเนื้อหาอ้อนวอนและประณามผู้นำประเทศของตัวเอง ที่จริงไม่ใช่แค่อียิปต์นะคะ ที่จอร์แดนก็ก่อตัวแล้ว ประณามผู้นำประเทศที่พากันเพิกเฉย ไม่เข้าไปช่วยเด็กกาซาและไม่หนำซ้ำยังปิดด่าน ไม่ให้ประเทศต่างๆเข้าไปช่วยอีกด้วย อ้างว่าไม่กล้ารับประกันความปลอดภัย คนที่จะไปช่วยเขาไม่สนใจ แต่เขาขอให้เปิดประตู เปิดด่าน ก็แทงกักนะคะ ตอนนี้เลยโดนประณามสวดด่าว่างั้นเถอะ ทางทะเล กลุ่มเรือสันติภาพ คราวที่แล้วโดนอิสราเอลถล่มโจมตี บางลำก็ถูกยึด เพราะเป็นเรือชื่อดัง ถูกส่งกลับไม่สนใจ ตอนนี้ระดมกันตามมาอีก ท่ามกลางความหวาดกลัวว่าจะถูกอิสราเอลโจมตีอีก แต่ก็ด่าหน้ากันมา มาทางไหน ทางเมดิเตอร์เรเนียนค่ะท่ามกลางการเร่งสังหารหมู่เด็กกาซาอย่างบ้าคลั่งของกองทัพอิสราเอลอันนี้มันผิดปกตินะการที่เร่งแบบนี้จะต้องมีสัญญาณอะไรบางอย่างและกำลังเจอการตอบโต้อย่างเฉียบขาดจากกลุ่มต่อต้านทั้งกลางวันกลางคืนเสียหายเกิน10รายนะคะคือทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง25รายบ้าง30รายบ้าง10กว่ารายบ้างทุกวันวันนี้อดีตนายกอิสราเอลออกมาโวยวายลงโพสต์รัวๆนะคะส่งเสียงเตือนว่าถึงเวลาที่คนอิสราเอลจะต้องเปลี่ยนรัฐบาลชุดนี้ก่อนที่อิสราเอลจะเดินหน้าล่มสลายและเรียกร้องให้ประชาชนอิสราเอลออกมาชุมนุมโค่นรัฐบาลเนทันยาฮูค่ะ